เอาละครับคุณผู้ชมครับเรียกว่าเป็นการสางแค้นไทยดับซ่าเกาหลีจ่อผงาดพุ่ง top 4 ของเอเชีย พร้อมกับมาเปิดโอกาสเข้ารอบแทบจะ 100% ต่อกันที่อีกเรื่องหนึ่งครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเวียดนาม ซึ่งล่าสุดนั้นหลังจากที่โค้ชมาโน่โพกิ้งออกมาโวยยับว่าสนามเนี่ยเหมือนสนามเลี้ยงวัวเลี้ยงควายสุดท้ายมาโน่ทำกระเพื่อมไปทั้งวีลีกแต่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะกระเพื่อมขนาดไหนเข้าเรื่องติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยนะครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับฟุตบอลไทยของเรานะครับที่ต้องบอกเลยว่าหลังจากจบการแข่งขันรุ่นเยาวชน 20 ปีเนี่ยที่เกมล่าสุดเราเจอกับเกาหลีครับอันนี้เนี่ยต้องพูดกันก่อนเลยก็ต้องยอมรับกันเลยครับว่าเกาหลีเขาเหนือกว่าเราถ้าให้พูดถึงการพัฒนานะผมว่ามี 10 ปีอะที่เราจะถึงขั้นเกาหลีที่เล่นเป็นเหมือนธรรมชาติไม่กดดันตัวเองครับพอเล่นแล้วก็รู้สึกว่าจะเหนือกว่าเราเยอะมากๆถึงแม้ว่าเกมนี้เราจะนำก่อน 1-0 ก็ตามครับแต่เป็นการยิงขึ้นนำที่ผู้รักษาประตูของเกาหลีเองมีความผิดพลาดแต่สิ่งนั้นก็ต้องชื่นชมจังหวะโต้กลับของเราด้วยนะครับน้องๆชุดนี้เนี่ยถามว่าเก่งถึงขนาดนั้นไหมเก็บตัวกันมา2 ปีแล้วดูรูปแบบดูแพทเทิร์นการเล่นก็ดูมีทรงนะแต่ว่ามีทรงแบบไม่สุดนะครับพอไปถึงจังหวะสุดท้ายแล้วเนี่ยเรายังทำอะไรไม่ได้อย่างการเลี้ยงกินตัวเนี่ยแทบจะไม่มีให้เห็นเลยครับเข้าใจว่าเราอยากจะใช้ระบบการเล่นเป็นทีมมากขึ้นแต่ในเมื่อเกมมันเป็นแบบนี้เราสู้ระบบทีมกับเขาไม่ได้อย่างเกาหลีญี่ปุ่นเราก็ต้องหาผู้เล่นที่เลี้ยงกินตัวดีๆซึ่งถามว่าชุดนี้ไม่มีครับโดยเฉพาะจังหวะเกมรับของเราเนี่ยอีกหนึ่งจุดปัญหาที่ต้องแก้ไขกันเลยนะครับอีก10 ปีไม่รู้ว่าเราจะมีกองหลังที่มาเติมเต็มให้กับทีมชาติได้หรือเปล่าครับเพราะว่าในเกมเจอกับเกาหลีครับถ้าเกิดใครดูก็น่าจะทราบกันว่าทั้ง3ลูกเนี่ยเราโดนลูกกลางอากาศหมดเลยทั้งลูกตีเสมอยิงขึ้นนำ 2-1 ยิงขึ้นนำ 3-1 เราโดนแบบนี้นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลแหละที่เราจะต้องใช้กองหลังลูกครึ่งนะครับก่อนหน้านี้ก็มีในรุ่นU20 ปีนะทั้งน้องฟินบราวน์อย่างเนี้ยหรือว่าอีกหลายๆคนอย่างน้องเด้าซ้ายเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้ที่เป็นกองหลังระดับบิวอัพเกมได้เนี่ยแต่ก็ไม่ติดกับทีมชาติชุดนี้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งต้องไปปรับกันแหละขอฝากทางสมาคมหน่อยหรือว่าฝากทางบุรีรัมย์ครับถ้าอยากจะทำต่อหรือว่าสมาคมจะเอามาทำก็ต้องเฟ้นหาผู้เล่นที่เหมาะสมในรายการเอเชียให้ได้ครับไม่ใช่ว่าเราไปโชว์จุดอ่อนให้เขาเห็นว่าเอ้ยจุดอ่อนของเราเนี่ยคือลูกกลางอากาศนะแล้วมันก็แก้ไม่ได้ด้วยสุดท้ายก็ตกรอบไปด้วยการแพ้ 1-4 นะครับยังจมบ๊วยของตารางเกมสุดท้ายเนี่ยจะไปเจอกับซีเรียครับที่เพิ่งเสมอญี่ปุ่นมา 2-2 ซีเรียเนี่ยเขาเป็นสไตล์อาหรับอย่างถ่องแท้เลยครับไม่ได้เร็วมากแต่ว่ามี skill มีพื้นฐานขายาวเนี่ยโอ้โหอันนี้แหละเป็นเรื่องยากไม่งั้นญี่ปุ่นไม่เสมอแน่นอนครับเกาหลียิ่งกว่าญี่ปุ่นอีกโอ้โหเล่นบอลกันจังหวะตันจังหวะชนเนี่ยเราสู้ไม่ได้นะครับโดยเฉพาะการแย่งบอลคือแย่งบอลเก่งมากแต่ว่ายังไงก็ให้กำลังใจน้องๆกันนะครับในรุ่นU20 ปีส่วนในวันนี้ครับเข้าเรื่องกันเลยครับกับการแข่งขันฟุตบอล AFC Champions League ของเอเชียนะครับโดยเกมนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะต้องเจอกับกวางจูทีมอันดับ 6 จากลีกเกาหลีใต้ซึ่งเกมนี้เรามีโอกาสที่จะสางแค้นมีโอกาสที่จะล้างแค้นเกาหลีได้จริงๆเพราะว่าการเจอกับกวางจูครับมันจะเป็นแมตช์ตัดสินที่ทำให้บุรีรัมย์ผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายในรายการเอเชียในถ้วยเอเชียครับโดยเกมก่อนหน้านี้เอาชนะอุนซานฮุนไดมา 2-1 ในบ้านของตัวเองด้วยจากการยิงของสุพนัทเหมือนตาในนาทีสุดท้ายทดเวลาบาดเจ็บสุพนัทก็ยิงสวยๆให้ขึ้นนำได้แต่ว่าการเจอกับกวางจูรอบนี้ครับเอาตรงๆเลยคือแทบจะ 100% ที่บุรีรัมย์จะผ่านเข้ารอบไปได้เพราะเปิดทุกเงื่อนไขเลยนะถ้าเกิดบุรีรัมย์จะตกรอบเนี่ยมีเงื่อนไขที่ยากมากต้องลุ้นกันถึง3ทีมคือถึงแม้ว่าจะชนะจะเสมอหรือว่าแพ้เนี่ยโอกาสเข้ารอบก็ยังสดใสอยู่เดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงกันนะครับที่บอกว่า 100% เนี่ยโอกาสมันจะมากขนาดไหนคือถ้าเกิดชนะกวางจูเกมนี้นะครับก็จะผ่านเข้ารอบในฐานะอันดับ4หรือว่าอันดับ5มีโอกาสที่จะเจอกวางจูหรือว่ายะโฮในรอบ16ทีมสุดท้ายส่วนถ้าเกิดเสมอครับเสมอเนี่ยก็อาจจะจบอันดับ5หรือว่าอันดับ8และในรอบ16ทีมเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอกวางจูมารินอสโกเบและก็ฟอนตาเล่คือการเจอกับกวางจูเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดเราดูฟอร์มกันแล้วเนี่ยเอาชนะไปได้สมมตินะครับสมมติเอาชนะไปได้แล้วไปเจอกันในรอบ16ทีมก็เอาชนะได้อีกก็จะให้บุรีรัมย์เข้ารอบ8ทีมเนี่ยมันจะเป็นประวัติศาสตร์มากๆส่วนอีกเงื่อนไขหนึ่งครับคือถ้าเกิดว่าบุรีรัมย์แพ้นะก็จะจบอันดับ6ถึงอันดับ9และก็ในรอบ16ทีมสุดท้ายครับจะมีโอกาสเจอกวางจูมารินอสโกเบแล้วก็ฟอนตาเล่เหมือนเดิมคือยังไง ยังไงก็เข้ารอบแทบจะ 100% ครับและก็มีเงื่อนไขเดียวนะที่บุรีรัมย์จะตกรอบนั่นก็คือการที่แพ้แล้วก็ซานตงไทซานเนี่ยโปฮังสเตลเลอร์และก็เซี่ยงไฮ้พอร์ตเอาชนะในเกมสุดท้ายได้3ทีมพร้อมกันเนี่ยมันเป็นเงื่อนไขที่ยากมากนะครับเพราะว่าการที่โปฮังเอยเซี่ยงไฮ้พอร์ตหรือว่าซานตงไทซานจะชนะมันแทบจะเป็นไปได้ยากมากๆครับเพราะแต่ละคู่แต่ละทีมเนี่ยเจองานหนักทั้งนั้นเอาเดี๋ยวอย่างเอาโปฮังก่อนโปฮังเนี่ยจะต้องไปเยือนยะโฮครับที่ยะโฮเองก็เขาไม่อยากแพ้แน่นอนซึ่งก็มีโอกาสที่จะชนะเช่นเดียวกันแต่ว่าส่วนของโปฮังตอนนี้อันดับของเขาถึงแม้ว่าจะชนะได้เนี่ยก็ยังมีโอกาสเข้ารอบแต่ว่าเป็นเรื่องยากนะครับเป็นเรื่องยากส่วนอีกทีมหนึ่งครับซานตงไทซานก็จะไปเจอกับอุนซานฮุนไดในบ้านของอุนซานที่เกาหลีซึ่งอันนี้เนี่ยมีโอกาสเพราะว่าอุนซานเองครับตกรอบไปแล้วไม่รู้ว่าจะใช้ชุดใหญ่หรือเปล่าแต่ว่าการเล่นในบ้านเนี่ยผมก็คิดว่าอุนซานน่าจะ จัดหนักจัดเต็มแล้วครับเป็นช่วง pre-season แล้วก็น่าจะเป็นช่วงการฟอร์มทีมกลับมาเพื่อแข่งขันลีกแล้วก็อาจจะเป็นงานยากของซานตงไทซานอีกส่วนอีกทีมหนึ่งครับก็เป็นเซี่ยงไฮ้พอร์ตเซี่ยงไฮ้พอร์ตเนี่ยอาจจะเจอเกมหนักแต่ว่าเป็นการเล่นในบ้านครับพวกเขาจะเจอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสคือกลัวอยู่อย่างหนึ่งเพราะว่ามารินอสเองผ่านเข้ารอบไปแล้วครับไม่รู้ว่าจะใช้ชุดใหญ่ชุดหลักเจอกับเซี่ยงไฮ้พอร์ตหรือเปล่าแต่ว่าเซี่ยงไฮ้พอร์ตเนี่ยถึงแม้ว่าจะชนะก็ยังตกรอบนะครับไม่มีโอกาสเข้ารอบแล้วก็ถือว่าเป็นเงื่อนไขที่ยากมากๆกับบุรีรัมย์จะตกรอบเอเชียในครั้งนี้นะครับบุรีรัมย์เองถ้าเกิดชนะได้เก็บไปอีก3คะแนนของคะแนน ranking ค่าสัมประสิทธิ์แล้วมีโอกาสที่จะเบียดแซงจีนได้ด้วยนะครับเนี่ยแหละมันเป็นสิ่งสำคัญมากๆกับการได้โควต้า2+1 ในถ้วยเอเชียโดยอัปเดตล่าสุดตอนนี้เนี่ยทางบุรีรัมย์เองก็ออกมาประกาศออกมาบอกนะครับว่าอากาศเนี่ยหนาวมากๆในการเล่นกับกวางจูซึ่งการแข่งขันวันนี้ขอแค่มีแต้มครับถ้าชนะอันดับก็จะขยับขึ้นและก็จะมีโอกาสได้เป็นท็อป 20 ของเอเชียด้วยเดี๋ยวยังไงก็มารอเชียร์กันครับในวันนี้ 17 นาฬิกาบุรีรัมย์พบกับกวางจูเจอกันที่อันดับ 6 ของเคลีกเนี่ยเป็นงานยากแต่ก็น่าจะเอาตัวรอดได้โดยเฉพาะการมีสุพนัทเหมือนตาครับที่ปัจจุบันเนี่ยลงไป 7 นัดยิงไป 7 ประตู 4 แอสซิสต์ถือว่าฟอร์มดีเฉิดฉายมากๆโดยเฉพาะจังหวะการยิงอุนซานฮุนไดครับทีมแชมป์ของเคลีกที่เปิดหน้าแรกแล้วยิงจนได้อ่ะยังไงก็รอชมรอติดตามนะครับเชียร์สโมสรไทยเชียร์ตัวแทนจากไทยเพื่อพัฒนากันอย่างต่อเนื่องส่วนการแข่งขันของคู่อื่นๆนะครับก็จะเริ่มแข่งขันในรายการ FC Champions League 2 นะครับวันที่ 19 เนี่ยก็เป็นแบงคอกเจอกับซิดนีย์วันที่ 20 ชุนบุกเจอกับการท่าเรือแล้วก็วันที่ 20 อีกเนี่ยก็เป็นไลออนซิตี้จากสิงคโปร์เนี่ยเจอกับเมืองทองนะครับทีมที่น่าจะมีโอกาสผ่านเข้ารอบที่สุดนะผมว่าเป็นแบงคอกแหละเพราะว่าเสมอกันมาส่วนการท่าเรือเนี่ยโดนไป4ลูกโอ้โหยับเกินไปครับแล้วก็เมืองทองแพ้สกอร์หนึ่งแต่ถ้าเกิดเอาชนะได้ก็มีโอกาสเข้ารอบเช่นเดียวกันเดี๋ยวยังไงมารอชมกันอีกทีหนึ่งนะครับในวันพรุ่งนี้เอาล่ะมาต่อกันที่อีกเรื่องนึงครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องแบบด่วนๆเลยโดยผมเองก็นำเสนอไปก่อนหน้านี้เกี่ยวกับวงการฟุตบอลเวียดนามนะครับที่มาโน่โพกิ้งออกมาด่าเละออกมาสับเละว่าสนามเนี่ยเหมือนกับสนามเลี้ยงควายนะครับไม่เหมาะสำหรับการเล่นฟุตบอลวางแผนวางแท็กติกอะไรก็เล่นไม่ได้รวมไปถึงเหมือนมีเฉลี่ยเวลาออกมานะครับทุก57นาทีเนี่ยจะมีการพัก10นาทีคือเสียเวลาไป10นาทีกับลีกของเวียดนามซึ่งมาโน่เป็นคนบอกเองนะครับแล้วล่าสุดเนี่ยสมาคมฟุตบอลเวียดนามครับเรียกมาโน่เข้าไปพบกับการสาเหตุที่วิจารณ์สนามแบบนั้นวิจารณ์ลีกของเวียดนามแบบนั้นหลังจากที่ทีมของเขาเนี่ยเสมอไป 0-0 ว่าสนามนั้นแย่มากจนทำให้ทีมของเขาไม่สามารถเล่นสไตล์ฟุตบอลที่ต้องการได้และก็ยังโพสต์ภาพสนามเนี่ยลง IG ส่วนตัวพร้อมกับสัญลักษณ์วัวและก็แพะ และก็ยังมีเปรียบเปรยว่าเหมือนทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์ ก็เลยส่งผลให้สมาคมไม่พอใจครับ แต่ว่าทางบริษัทวีลีกของเวียดนามเนี่ยกลับกลายเป็นว่าออกมาตรการเด็ดขาดทันที สั่งให้สนามของฮองลิงอาติงเนี่ยและก็บินนิงเร่งปรับปรุงสนามนะครับ โดยการแฉครั้งนี้ก็เรียกว่ากระเพื่อมกันทั้งประเทศ เพราะถ้าเกิดไม่ผ่านการตรวจสอบอาจจะต้องเปลี่ยนไปใช้สนามอื่นเนี่ยครับ คือทางเวียดนามเนี่ยเขาก็บอกเองนะว่าการดูแลสนามเป็นเรื่องปัญหาเรื้อรังเลยของฟุตบอลเวียดนามครับ เนื่องจากสนามหลายแห่งอยู่ภายใต้การบริหารของหน่วยงานท้องถิ่น ไม่ใช่สโมสรโดยตรงทำให้การซ่อมแซมเนี่ยมันล่าช้าครับ และบางครั้งก็ยังถูกนำไปใช้ในกิจกรรมอื่น เช่นซ้อมกอล์ฟดูครับ ซ้อมกอล์ฟมีซ้อมกอล์ฟด้วยนะ จัดคอนเสิร์ตเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติที่เขาทำกันทั่วโลกครับ แต่ว่าการซ้อมกอล์ฟเนี่ยมันไม่ปกติจริงๆครับ มันก็เลยส่งผลให้พื้นสนามเนี่ยเสียหาย ซึ่งวีลีกเองของเวียดนามก็ตั้งคำถามนี้มานานมากครับ อย่างเหมือนกับโค้ชมาโน โบกิ้งตั้งคำถามเลยว่าทำไมสนามเนี่ยถึงไม่ผ่านมาตรฐานสักที แต่ว่าสมาคมของฟุตบอลเวียดนามไม่พอใจนะครับที่โค้ชมาโน่เองไปแฉยับยับแบบนี้เหมือนมันหักหน้าของสมาคมเวียดนามเอง แต่ทางบริษัทวีลีกเวียดนามเนี่ยก็เน้นปรับปรุงเลยครับ ถ้าไม่เน้นไม่ได้นะ เพราะอายไทยครับโดนมาโน่วิจารณ์อย่างหนักและเรื่องนี้เนี่ยมันดังไปทั้งอาเซียนนะครับเกี่ยวกับสภาพสนามของเวียดนาม ถ้าดูจากในรูปเนี่ยโอ้โหก็ไม่น่าเล่นจริงๆนะครับ ขนาดไทยเราน้องๆเล่นการแข่งขันเยาวชนเนี่ยสนามไม่ดีก็ยังโดนยับเลยครับ ต้องปรับปรุงนะ ถ้าเกิดไม่เริ่มตั้งแต่สนามเนี่ยมันก็ซ้อมแท็กติกไม่ได้อย่างที่โค้ชมาโน่บอกนั่นแหละครับ แบบนี้ตามหลังไทยลีกอีกประมาณ 20 ปีสำหรับลีกของเวียดนาม และนี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทยและก็วงการฟุตบอลอาเซียนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมตามเชียร์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดสโมสรตัวแทนจากไทยเรา เจอกับกวางจูครับ 17 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยครับ รอชมรอติดตามกันได้ และในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับ หากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลย แล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย